สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง เอมินทีวี อีกครั้งนะครับ วันนี้เฮียจะมาสอนวิธีการ เบิกค่าทำฟันประกันสังคมออนไลน์นะครับ นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ เข้าไป นะครับ ให้เข้าสู่ระบบผู้ประกันตน ถ้าใครยังไม่ได้สมัครนะครับ ให้ กดสมัครสมาชิกตรงนี้ครับ ก็มีการยืนยันตัวตนนู่นนี่นั่นนะครับ กดไปนะครับนี่ ให้เรียบร้อย นะครับ ตามนี้ แต่ถ้าใครอันนี้แล้วนะครับสำหรับเฮียเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะพอเข้ามาได้เสร็จนะครับ มันก็จะมาที่หน้าผู้ประกันตนตรงนี้ครับ จิ้มเข้าไป เราเปิดให้เป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปมันจะได้ดูอันนี้หน่อย ใหญ่หน่อยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย มาด้านล่างนะครับ มันจะมีคำว่าระบบทันตกรรม ตรงนี้ จิ้มเข้าไป เสร็จแล้วเนี่ยมาด้านบนตรงนี้ครับ บันทึกรับแจ้งกรณี ทันตกรรมจิ้มเข้าไป ให้เราเลือกนะครับ ให้เราเลือกตัวของ ตัวนี้ ตัวนี้ นะครับ ว่าจะทำอะไร กดเลือก วันที่ที่เราใช้สิทธิ์ ก็คือวันที่เราไป ทำฟันนั่นแหละ นะครับ เสร็จแล้วสิทธิประโยชน์ ก็คือมีค่าอุดฟันถอนฟันขูดหินปูนอันแรก นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราคำว่าตรวจสอบสิทธิ์ตรงนี้ จิ้มเข้าไป นะครับ จริงไม่ต้องแล็ปท็อปหรอก ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะประมวลผล ให้เราหาสปสนะครับ ประกันสังคมรับผิดชอบเนี่ย เราเลือกเขตไหนนะครับ จิ้มเข้าไปตรงนี้ อ่าเฮียเลือกไว้เขตสองที่อยู่ตรง ประชาชื่น นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยที่อยู่ประกันตนนะครับ ใส่ให้เรียบร้อย นะครับ แล้วตรงนี้ขอรับสิทธิ์ ก็คือธนาคารนะครับ เราก็เลือกธนาคารชื่อ ชื่อธนาคารให้ตรง นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเลื่อนมาเรื่อยๆเรื่อยๆ อ่าให้ดูในใบ นะครับ ใบเสร็จรับเงิน ใบเสร็จรับเงินเนี่ยนะครับ เราถ่ายรูป ส่งมาให้เขาแล้วเดี๋ยวเราต้องเตรียมส่งเอกสารนี้ไปให้เขาด้วยตัวจริง ดูใบเสร็จรับเงินว่าเขาเขียนว่าอะไรก็ของเฮียเขียนว่าขูดหินปูน หนึ่งพัน บาท ติ๊กไป นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ให้เรา เลือกนะครับใบเสร็จ เรากดเลือกใบเสร็จไป อ่านะครับ ใบรับรองแพทย์ จิ้มเข้าไป เช็คให้ดีนะครับ ปึ๊บ ชื่อใครชื่อมันนะ ถ้าทำให้คนอื่นก็ต้องล็อกอินชื่อคนอื่น นะครับ อันนี้ก็สมุดฝากบัญชี นะครับ เดี๋ยวเราใส่นี้แป๊บหนึ่ง ทำกรอกเรียบร้อยนะครับ ให้เราก็บันทึก รับแจ้ง กรุณาส่งเอกสาร หลักฐาน มายังที่สป ที่ยื่นไว้นะครับ นี่อ่ะนะครับ ไอ้ตรงที่กรอกตรงนี้นะครับ ตรงรายการที่เบิกนะครับ ให้เรากรอก ให้เราเลื่อนมาด้านหลังด้วยเนี่ยครับ เห็นไหมมันจะมีให้ให้ใส่จำนวนนะครับ เนี่ยครับ ให้เราใส่จำนวนตรงนี้ นะครับ ด้านหลังด้วย แล้วมันก็จะ ซ้ำออกมาให้คือเก้าร้อยนะครับ ใส่ถูกปะเนี่ย อ่ะ ถูก โอเค นะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว ตรวจเช็ค โอเค ตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับ ลองบันทึกรับแจ้งดู E นะครับ คือเรายื่นสิทธิ์ตัวเมื่อกี้ใช่ปะ ประกันตัวของทำฟันทันตกรรมใช่ปะ แล้วเบอร์โทรศัพท์ไม่มีนะครับ ให้เราออกมา มันจะเจอคำว่าบันทึกแก้ไขตัวนี้ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการบันทึกเบอร์มือถือลงไป เพราะว่า เราน่าจะยังไม่มีเบอร์มือถือในระบบนะครับ กับอีเมล นะครับ เราก็มาต่อที่หน้าสอบถามยกเลิกเปลี่ยนอะไรพวกนี้นะครับ เสร็จแล้วให้ใส่วันที่ใช้สิทธิ์ วันที่แจ้งสิทธิ์นะครับ แล้วก็ สิทธิ์นะครับที่เราต้องการ หรือถ้าเรามีเลขรับแจ้งที่เราแคปหน้าจอไว้แล้วก็ใส่มาได้เลย นะครับ เห็นไหมว่ามันจะขึ้นมาตัวนี้ ให้เรากดด้านหลังไปแก้ไข นะครับ เพื่อมาด้านล่างนะครับ เพื่อกด ยืนยันการเบิก นะครับ กรุณาส่งถอส่งหลักฐานเบิกมายังสปสสที่ท่าน ยื่นเรื่องนะครับนะ โอเค อันนี้ก็เสร็จแล้ว ยืนยันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราส่งเอกสารไป โอเคนะครับ เดี๋ยวมารอดูกัน เสร็จแล้วนะครับ พอเราส่งเอกสารไปตามที่เราส่งเรื่องไปนะครับ ตามพื้นที่ของอ่าประกันสังคมเสร็จนะครับ ใช้เวลาประมาณ เจ็ด วันเนาะเจ็ดวันถ้าเป็นอุดฟันนะครับ มันจะมียอดเงินเข้ามาในตัวของ ธนาคารที่เราส่งเรื่องนะครับ แล้วในนั้นน่ะมันจะหมายเหตุเป็นค่า ประกันสังคมเราก็จะรู้เลยนะครับ ปกติก็จะเบิกเก้าร้อยเต็มนะครับ โอเคนะครับ ติดขัดยังไงคอมเมนต์กันได้นะครับ สวัสดีครับ